สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี พี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมพามาชมรถหนึ่งคันนะครับ เป็น Toyota Altis นะครับ เป็น หนึ่งจุดหก E Auto Duo นะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด รถสวยเลยคันนี้ฉ่ำวาวเลยครับ ดูไฟตาไฟใหม่กริบ นี่สวยๆเลย รถขับดีมากคันนี้ คันนี้เป็น มือเดียวป้ายแดงเลยนะครับ เจ้าของเก่าใช้มือเดียวป้ายแดงเลย จากศูนย์ป้ายแดงมือหนึ่งนี่ล้านกว่านะ นี่ตอนนี้มาราคาสภาพ เหลือไม่ถึงแสนคุณพระคุณเจ้าแต่สภาพเป็นพร้อมใช้งานอยู่ นี่ยังไงสวยไหมบอดี้หน้าหลังเดิมหมดนะครับ รถสวยเลยฝากระโปรงเดิมหมดทั้งหน้าและหลังนะสีสันสวยงามครับคันนี้ลูกค้าเก่าใช้ใช้มาประมาณหนึ่งปีนะครับ อ่าทำสีมาประมาณนะปีกว่าไม่เกินสองปีนะสีสันอาจจะมีร่องรอยในการใช้งานบ้างนะครับแต่โดยรวมแล้วพร้อมใช้งานเลย เป็นน้ำมันล้วนนะครับเป็น หนึ่งจุดหก E Auto ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับน้ำมันล้วน คันนี้เป็นอดีตเขียวเหลืองนะครับแท็กซี่ปลดป้ายนะครับอดีตเขียวเหลืองเคยติดแก๊สเอาออกแล้วนะครับนี่สภาพสวยเลย ช่วงล่างดีครับดีแอร์เย็นเจี๊ยบติดฟิล์มเรียบร้อยภาษีพรบหกเก้านะครับ ปีหน้าใช้งานอีกยาวๆเปิดประตูด้านข้างมานะครับ นี่นะครับ <coughs> ปี สองพันสิบเอ็ด ตรงรุ่นนะครับ สวยนะภายในภายในสวย คันนี้ มีจอภายในด้วยนะเป็นเครื่องเล่น มาพร้อมกุญแจรีโมทนะครับก็สามารถกดปลดล็อกใช้งานได้ปกติ ไป test สตาร์ทเครื่องกัน เปิดประตูด้านข้างมานะครับด้านข้างก็เก็บรายละเอียดให้สวยงามเนาะ เบาะภายในสวยเลยนะครับ ค่อนข้างสวยเลยไม่ขาดนะครับสภาพเดิมๆกริบๆด้านข้างนี่เก็บรายละเอียดพ่นสีมาหมดเรียบร้อยแล้ว ไป test สตาร์ทเครื่องกัน ปิดกุญแจครั้งแรกนะครับไฟเครื่อง Engine Eco ขึ้นโชว์ครบสตาร์ท นี่นะครับสตาร์ททีเดียวติดเลยนะชึ่งเดียวติดเลย นิ่งๆเลยนะครับนี่มีเครื่องเล่นมีจอบลูทูธด้วยนะ test เปิดแอร์ เปิดแอร์เครื่องเงียบกริบนะครับไม่มีสะดุดนะ สภาพดีเลย เครื่องเล่นจอเป็น Android เป็นบลูทูธใช้งานได้ปกติหมดนะครับ ถ้าเป็น เอฟ เอ็ม เอฟ เอ็ม ไม่ใช้ได้นะครับจะเป็นบลูทูธอ่า เข้าไปเนี่ยใช้ใช้บลูทูธก็ได้เดี๋ยวใช้แอปพลิเคชันอย่างอื่นก็สามารถเล่นได้ปกติหมดเลยนะครับ เนี่ยมียูทง YouTube ครบเลย พร้อมใช้เลย ด้านหน้าโอเคเดี๋ยวผมเทเข้าเกียร์ให้ดูเข้าเกียร์ R นะครับเกียร์ถอย สามารถถอยได้เลยนะครับไม่ต้องรอนะเนี่ยรถเดินได้เลยปกตินะครับ เดินหน้านะครับเดินหน้าก็เดินหน้าได้ปกติไม่มีปัญหาเนาะ โดยรวมค่อนข้างสวยเลยไปฟังเสียงห้องเครื่องกันครับ ใครได้ไปคุ้มมากคันนี้ผมบอกให้ ยางเยิงใหม่สีเส้นเลยนะ สภาพกริบๆเลยดูดิโอ้โหเหลี่ยมตอนเย็นๆไฟสวยฟริ้ง ตอนนี้เราก็อยู่หน้าห้องเครื่องเรียบร้อยนะครับนี่นะครับพาไปดูฝากระโปรงนะครับ มกนะครับโลโก้โตโยต้าอยู่ครบนะครับฝากระโปรงสวยนะครับเดิมๆเลยมาร์คด้านข้างสวยกริบ เนียนนะครับจุดสวย คันหน้าสวยนะครับทั้งซ้ายและขวานะมาร์คเดิมยังอยู่มาร์คกลมๆยังอยู่ปกติครบนะครับ เครื่องยนต์เดินเรียบนะครับ ชักไม่วัดมาไม่มีไอไม่มีควันนะเนี่ยฝาครอบไปดีนิ่งๆเลย เป็นน้ำมันล้วนนะครับ เนี่ยเครื่องเงียบกริบแอร์เย็นเจี๊ยบ ดูเย็นจะเป็นน้ำเลยเห็นไหมเนี่ย เนี่ย เย็นจริงแอร์คันนี้ช่วงล่างช่วงล่างนิ่งเลยนะครับทางไกลสบายหายห่วงเลย เปิดท้ายดูนะครับ ด้านท้ายเปิดท้ายมาก็จะสภาพโล่งๆแบบนี้นะครับ ยางอะไหล่แม่แรงอยู่ครบ ปิดเก็บก็ จะเป็นแบบนี้นะครับสภาพค่อนข้างโอเคนะ ด้านหลังโล่งๆแบบนี้ไม่มีแก๊สนะครับ ฝากระโปรงโลโก้โตโยต้านะครับพ่นสีกระโปรงให้เนียนๆนะสวยๆนะครับสีขาว มาร์กด้านข้างเดิมทุกจุดนะครับ ทุกยางขอบชิดนะครับเนี่ย เดิมๆเลยสภาพค่อนข้างดีเลยคันนี้ ใครได้ไปคุ้มแน่นอน คันนี้สนนราคาให้ลูกค้าแบบว่าสบายกระเป๋านะครับไว้พร้อมใช้งานนะครับหน้าฝนด้วยครับ ราคาถูกกว่ามอเตอร์ไซค์อีกนะคันนี้ คันนี้ไม่ต้องซ่อมเลยทั้งสิ้นเติมน้ำมันขับอย่างเดียวเลยฮะ สนใจนะครับดูรถได้ที่ไทรน้อยนนทบุรีนะครับมาไม่ถูกโทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ หก สอง สาม สอง สองคิมนะครับ ย้ำนะครับเบอร์นี้เบอร์เดียวเบอร์เดิมนะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ หก สอง สาม สอง สองนะครับ add ไลน์เบอร์นี้ขึ้นอีกเช่นกันนะครับศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ หก สอง สาม สอง สองนะครับก็สามารถค้นหา คำว่าเบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะครับในไลน์ สภาพค่อนข้างสวยนะครับใครได้ไปคุ้มแน่นอนนะทางเรามีบริการจัดส่งทุกจังหวัดนะครับโดยทีมงานมืออาชีพนะฮะลูกค้าท่านใดอยู่เหนือจดใต้นะครับ ไม่สะดวกมารับรถด้วยตนเองนะครับทางเรามีบริการจัดส่งนะครับเหนือถึงใต้นะครับ บางทีอาจจะเป็นพ่อค้านะครับไปส่งเองให้เลย <laughs> โอเคครับผมขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพ่อค้าด้วยนะครับได้นำรถสวยๆมาถ่ายให้ดูต่อไปเนาะ วันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ